ในเบื้องต้นก็ขอ แจ้งให้สื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องชาวไทยทราบว่านะครับ เราสามารถจับกุม ผู้ต้องหา1คนนะครับ เป็นชาวต่างชาติ โดยแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีวัตถุระเบิดไว้ในความครอบครองพร้อมด้วยของกลางจำนวนมากนะครับของกลางจำนวนมากส่วนในรายละเอียดนั้นยังไม่สามารถจะ ให้ข้อมูลได้ ในชั้นนี้นะครับขอบคุณครับ
ยืนยันไหมครับว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่ราชประสงค์ครับท่าน
เอาเป็นว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็มีของกลางคือวัตถุระเบิดนะครับส่วนจะเชื่อมโยงยังไงยังขออนุญาตไม่ตอบเนื่องจากเรายังไม่ได้สอบสวนตามขั้นตอนนะครับ
เป็นการจับแพะหรือเปล่าครับท่าน
นี่น้องไปตรงอื่นเลยไปถ้าจับแพะไปตรงโน้นเลยไป ฉบับไหนอะไปออกไปเลยครับ
ถามได้ยังไง
คุณไม่สร้างสรรค์เลย คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า